กำแพงผนังทั้งหมดเนี่ยทำแบบเดียวกับที่วาติกัน ลองสัมผัสดู แล้วคุณจะรู้สึกถึงแรงศรัทธา เตาผิงจากนอร์เวย์ พี่ยังจำค่ำคืนที่นั่งหนาวอยู่ที่แถบสแกนดิเนเวียนได้เป็นอย่างดี
แล้วมุ้งลวดนี้พี่ใช้ของอะไรคะ
มุ้งลวดอะใช้ของอะไรก็ได้ครับน้อง
ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าบ้านเนี้ยบขนาดนี้แล้วเลือกใช้มุ้งลวดที่ไร้คุณภาพ รับรองปัญหาตามมาแน่นอนครับ เช่นแผ่นมุ้งไม่ตึงแบบนี้ใช้ไปนานๆก็จะยิ่งหย่อน เฟรมนี่ก็ประกอบไม่ชิด ใช้ไปสักพักเฟรมจะโย้เสียรูป เวลาเลื่อนล้อก็เสียงดังเพราะใช้ล้อเกรดต่ำแบบไม่มีลูกปืน
เฮ้ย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 
สุดท้ายก็หลุดรางง่ายๆ เห็นไหมครับ
เอาทำไงอะพี่
ทีนี้ก็ลองโทรเรียกช่างมาซ่อมดูสิครับ
ฮัลโหลครับลุงหมายคือมุงลวด
นั่นไงล่ะครับ ติดต่อก็ไม่ได้ บริการหลังการขายก็ไม่ดี ถ้าไม่มีมุ้งลวดจะเป็นยังไงรู้ไหมครับ ถ้าเปิดประตูยุงก็จะเข้าบ้าน หรือถ้าไม่เปิดประตูเลยบ้านก็จะมีกลิ่นอับ ใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้ ลองโทรเบอร์นี้ดูครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ VR-PRO ยินดีให้บริการค่ะ สอบถามเรื่องอะไรดีคะ
มุ้งลวดเสียครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะรีบส่งช่างไปดูแลทันทีเลยนะคะ
เฮ้ย
ช่างจาก VR-PRO มาถึงแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย พวกคุณเป็นใครเนี่ย
เราคือ VR-PRO ผู้เชี่ยวชาญด้านงานมุ้งลวดคุณภาพสูง ให้บริการทั้งผลิต ติดตั้ง และซ่อมแซม รวมถึงบริการทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนแผ่นมุ้ง เจ้าเดียวในประเทศไทย ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์มากกว่า 15 ปี VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เรา